ว้าว ที่นี่เราอยู่ที่ไหนคะ
ใกล้กับเขาชีจันทร์มีช้าง ก็เลยพาเด็กๆแวะดูช้าง นี่เล
ฟาร์มช้าง
ย
ไปให้เห็นเลยพระพุทธรูปด้วย
นี่ไงพระพุทธรูปเขาชีจันทร์เรากลับมาเราลงมาจากเขาชีจันทร์แล้ว
นู่นนะคะ ไกลๆนู่น อันนี้เขาชีจันทร์ โอเค ไปครับ
โอ้ตัวเมียอยากนี่ตัวแม่หิวแล้วเอาข้าวป้อนน้อง
อุ้ยก็ตัวใหญ่แท้ ตัวใหญ่มาก
ไม่เป็นไรตอนนั้นไม่อยู่
อ๋อไม่เป็นไร
ให้เลย
นึกว่าไม่กินก็ได้
ตัวใหญ่ไม่กินข้าวได้ครับ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรคือไม่ดื้อใช่ไหมมันไม่ดื้อบอก
อาช้างครับ อุ้ย อาต้นใช่ไหม
เบาๆค่ะเบาๆค่ะ
ยื่นให้เลย พี่ดาวก็ใจดี
ว้าว ดาวพี่ดาวพี่ดาวกับน้องอะไร น้องทาราเหรอ
อายุเท่าไหร่แล้วคะ เอ้าเพื่อนกัน
โอ้โหพี่ไอรินเก่งจัง
ไปแล้ว
ไอรินเก่งจังเลย ให้หมดแล้ว
แตงไปแล้วโอ้ชอบแตงเหมือนกันเลย
อ๋อขอบคุณค่ะ เก่งมาก
มีต่างแล้วนี่มีสองตัว
เอาเต้นแล้วเต้นแล้ว ก็ได้มีมันเยอะอยู่มันเต้น น้องเต้นนะคะ น้องคาราเต้นเออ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  เป็นไงครับน้องต้น
ตอนนี้นะครับตนก็เอาอาหารช้างให้กับช้างแล้วใช่ไหมตนเอาอะไรให้ช้าง เอาบักอะไร
อะไรพี่ดาว
เอาบักแตงให้ช้างแล้ว ช้างเอาอะไรหยิบเอา
เอานี่หนึ่งตัวนี่
มันตกพื้นด้วย
ตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ยดำๆนี่ นี่น้องอะไรนะ
มันไม่แห้นเหรอ
อ้าว
ข้างหลังตัวหนึ่งสโตนข้างหลัง
ตัวนี้
ใช่เนี่ย
สโตนตัวหนึ่งนั่น
อุ้ย
น้องอะไรเนี่ย
เอาเลียสโตนแล้วเอาข้างหลังตัวหนึ่งเอา เอา
ช้าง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 โตนเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันจะโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวง
จับมืออื่น มาแรงพักอยู่ใกล้ๆนะ
มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา
มีรีสอร์ทอีหยังเกาะ
มีหูมีตา
พูนอหยังมีสระอยู่ว่ายน้ำ
หาง เยาโอเค
ปืนละ